สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 86 ประจำวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 นะครับ ตอน There is no expiry date to blaming your parents นะ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนเศรษฐพงศ์นะครับ ผมหายไปนานเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ตั้งใจจะกลับมาทำอย่างต่อเนื่องนะครับ วันก่อนเนี้ยคุณพ่อผมส่งลิงก์วิดีโอหนึ่งมาให้นะครับ เป็นวิดีโอพิธีจบการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ ซึ่งโดยธรรมเนียมเนี่ยก็จะมีการเชิญบุคคลชื่อดังระดับประเทศหรือระดับโลกมาเป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์ให้แก่บัณฑิตนะครับ และในวิดีโอที่ว่านี้ก็เป็นวิดีโอของ J.K. Rowling ผู้เขียนหนังสือชุด Harry Potter นะครับ เป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์ในปี 2008 ในสุนทรพจน์นั้นนะก็มีหลายส่วนที่น่าสนใจ แต่จุดที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้คือส่วนที่ J.K. Rowling เนี่ยพูดถึงการที่บางครั้งเนี่ย พ่อแม่ก็ผลักดันให้เราเรียนในเรื่องที่เราเองก็ไม่ได้อยากเรียนนักนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องดีนะ แต่แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับ แต่ว่าเราจะโทษพ่อแม่ว่า ผลักดันเราไปผิดทิศผิดทางตลอดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ประโยคต่อไปนี้นะครับ ก็คือบอกว่า There is an expiry date on blaming your parents for steering you in the wrong direction. The moment you are old enough to take the wheel, responsibility lies with you. นะครับ แปลความหมายโดยตรงได้ว่าการที่พ่อแม่การโทษพ่อแม่ว่าผลักดันเราไปผิดทางนั้นมันก็มีวันหมดอายุนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณโตพอจะควบคุมพวงมาลัยเองเนี่ย ความรับผิดชอบก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ แต่ว่าถ้าจะแปลให้เป็นสำนวนไทยฟังง่ายๆ ก็อาจจะบอกว่า สักวันเนี่ยการโทษพ่อแม่ว่าผลักดันเราไปผิดทางนั้นอ่ะมันก็จะเก่าเกินกว่าที่จะยกมาใช้อ้างนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณโตพอที่จะเป็นผู้กุมบังเหียนเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยก็ตกอยู่กับคุณนะ ข้อความนี้จะสื่อว่า เป็นเรื่องจริงนะครับที่ผู้อื่นอาจจะสร้างผลกระทบกับเราได้มากนะครับทำให้เราหลงทางไปได้ไกลทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรนะครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องหยุดโทษคนอื่นแล้วหันมามองตัวเราเองนะว่า เราทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วจริงหรือนะครับเราตั้งทิศทางใหม่อย่างเหมาะสมให้ชีวิตตัวเองแล้วหรือยัง แม้บางครั้งเนี่ยอุปสรรคใหญ่หลวงหรือความถดถอยในชีวิตเนี่ยจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเหมือน ตอนที่แล้วที่ผมพูดถึงเรื่องโครงสร้างทางสังคมที่ขัดขวางไม่ให้เยาวชนจำนวนมากประสบความสำเร็จเนี่ย แต่เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องหยุดโทษสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสาเหตุของปัญหา ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่จริงนะครับแต่เพราะว่าถ้าเรายังคงทำอย่างนั้นอยู่ต่อไปเนี่ยเราจะไม่มีวันก้าวข้ามพ้นมันไปได้และเราเองก็จะไปไม่ถึงไหนนะ เมื่อถึงจุดหนึ่งในชีวิตแล้วเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือเลิกโทษคนอื่นนะครับแล้วหันมามองว่าตัวเองทำอะไรได้เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะ แต่คราวนี้ในทางกลับกันนะครับผมก็อยากจะเติมประโยคหนึ่งที่เป็นด้านกลับของสถานการณ์เนี่ยเข้าไปสักหน่อยนะ There's also an expiry date for taking credits for your children's success นะครับ แปลเป็นไทยได้ว่าสักวันการอ้างความสำเร็จของลูก เป็นผลงานของตัวเองเนี่ยมันก็เก่าเกินที่จะยกมาอ้างได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราลองคิดดูว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลูกต้องเลิกบ่นว่าพ่อแม่เตรียมตัวให้ลูกได้ไม่ดีนะครับ คราวนี้เพราะว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยความรับผิดชอบก็เป็นของตัวลูกเองเพราะฉะนั้นลูกต้องทำด้วยตัวเองจะมาโทษพ่อแม่ไม่ได้นะครับ ถึงวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเลิกอ้างเหมือนกันนะครับว่าลูกได้ดีเนี่ยเพราะตัวเองช่วยลูกเตรียมตัวดีนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยก็เป็นของตัวลูกเองนะ และความสำเร็จของเขาเนี่ยมาจากสิ่งที่เขาเพียรพยายามทำหลังจากที่เขาออกไปจากอ้อมกอดเราแล้วนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่ทำเป็นหลัก พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่สำนึกถึงสิ่งดีที่พ่อแม่เคยทำให้นะครับ แต่หมายความว่าพ่อแม่เองเนี่ยก็ต้องก้าวข้ามให้พ้นการอ้างผลงานความสำเร็จของลูกเช่นกันนะ ลูกต้องเรียนรู้ที่จะข้ามพ้นสิ่งที่พ่อแม่เคยทำกับลูกฉันใดนะครับ พ่อแม่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะข้ามพ้นการกล่าวอ้างสิ่งที่ตัวเองเคยทำให้ลูกฉันนั้นนะครับผมว่าคิดแบบนี้ก็ยุติธรรมดีนะ คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ